RollerCoin ครับ ผมอยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่า ในเกมมันอะมันก็มีมาสักพักแล้วครับ แต่ผมไม่ได้เล่นแบบว่า เราสามารถที่จะไปรับเหรียญ อาร์ แอล ที ครับ คือเหรียญนี้ครับ จากเรากดเข้ามาที่ get free อาร์ แอล ที now แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ทำ แต่ว่าเราก็ได้เหรียญฟรี ผมเคยทำครั้งเดียวเองนี่ครับ ใน Get Pay มา ศูนย์จุดสี่ อาร์ แอล ที แบบเหมือนว่าเราต้องเหมือนแบบว่าเข้าไปเล่นเกมไปดาวน์โหลดองค์ดาวน์โหลดแอปอะไรเงี้ยครับ เล่นเกมให้ตามถึงเลเวลของมันนั้นๆ บางอันก็ได้เยอะครับ ก็แล้วแต่ว่าอันไหนอันไหนอันไหนยังไงเราเลือกได้ ผมลองไปทำดูได้มาครั้งหนึ่ง ผมทำงานแล้วแบบไม่ค่อยมีเวลามาเล่นครับ แต่ผมซื้อไว้เพราะว่าผมรู้ว่ามันเป็นแบบมันขุดให้เราได้ตลอดไง มันขุดเงินให้เราตลอดเนี่ย ผมขุดอีเธอเรียม ขุดได้ตลอด ถึงเวลาก็ส่งออก เมื่อก่อนผมขุด บี ที ซี นี่ ผมส่งออกมาหลายครั้งแล้วครับ ศูนย์จุดศูนย์สาม บี ที ซี นี่ก็น่าจะร่วมแบบเยอะอยู่นะ นี่ก็ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ขุด ครับผม ก็ผมไม่รู้อะ แต่ผมชอบเกมนี้ครับ ก็เหมือนเรามีเหมืองส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อนๆทุกคนแบบผมชอบ แล้วอีกอย่างที่สำคัญก็คือว่า หลังจากนี้ไม่ว่าผมจะซื้อเครื่องอะไรอะไรหรือว่ายังไงครับ ผมมีโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ ผมมีโบนัสเท่านี้ พอสมมติว่าผมซื้อเครื่องหนึ่งล้าน หนึ่งล้าน อย่างยกตัวอย่างนะครับ เครื่องหนึ่งล้าน เนี่ยครับ พลังหนึ่งล้านหน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน เครื่องพลังหนึ่งล้าน ถ้าผมซื้อมีเครื่องแบบนี้วันหนึ่งมาขายอย่างเงี้ย ผมซื้อเข้าไปปุ๊บ ผมก็จะได้พลังเป็นสองล้านทันที เพราะผมมีโบนัส หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ คือผมไม่รู้ว่าผมว่าเหมือนเราลงทุนมาระดับหนึ่งแล้วครับ แบบผลตอบแทนมันก็เหมือนจะน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเพื่อนคนไหนที่สนใจเกมนี้ก็ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างก็มีเหมืองส่วนตัวนี่หว่าครับผม ขุดได้ทุกเหรียญครับ นี่ อย่างอาทิตย์นี้ผมลืมบอกเพื่อนๆทุกคน เหรียญดอทคูณสองครับ ก็นี่ผมเปลี่ยนให้เพื่อนดู เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนขุดเหรียญดอทวันหนึ่งเพื่อเพื่อนๆทุกคนครับ ที่เข้ามาดู ผมจะเปลี่ยนจากการขุดอีโทเรียมทั้งหมด เป็นเหรียญดอทครับ แล้วเราก็จะมาคูณกันว่าได้เท่าไหร่ ฟึบ
Line audio.
นี่ครับ ผมขุดได้ทุกสิบนาทีผมจะได้ เดี๋ยวผมคูณให้ครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หกสี่ เราก็เอาคูณด้วยหกครับ ถ้าเพื่อนเพื่อนเห็นตรงนี้ เราคูณด้วยหก คูณด้วยหก เพราะว่า หนึ่งชั่วโมงมีหกสิบนาทีครับ ก็คูณด้วยหกครั้ง คูณหก ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หกสี่ คูณหก เท่ากับได้ ศูนย์จุดหกสามแปดสี่ ครับ ที่เสร็จแล้วเราก็จะเอาคูณด้วยยี่สิบสี่ครับ เราจะทำให้เราคำนวณได้ว่าวันหนึ่งเราจะได้เหรียญดอสเท่าไหร่ คูณด้วยยี่สิบสี่ วันหนึ่งผมจะได้ประมาณแค่สิบห้าดอสเองครับ <laughs> ได้แค่วันละสิบห้าดอส เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้ขุดได้เท่าไหร่ เดี๋ยวผมมาลงคลิปใหม่ให้เพื่อนๆดูครับ ตอนนี้ผมขุดเหรียญดอสแล้ว ขอบคุณครับ ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ